สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้มาพบกับตัวนี้เลยนะคะ Honda Civic ปี สองพันสิบเอ็ด โฉมนางฟ้านะคะ กับราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับสีเทานะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งให้รอบคันเลย สวยๆรอบคันกันเลยนะคะอ่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ วันนี้เราพาชมกันรอบคันเลยนะคะอ่ะมาดูล้อแม็กของเขากันเลยดีกว่า ล้อแม็กของเขานี่นะคะ ได้มาคันนี้ลงตัวกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ได้คันนี้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆกับราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ เบ้ามือจับนะคะของเขาจะเป็นโครเมียมได้เลยทั้งสี่ฝั่งเลยนะคะ สี่ประตูเลยจะเป็นมือจับของโครเมียมนะคะ Civic โฉมนี้นะคะจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นคือไฟท้ายของเขาจะเรียกว่าเป็นรุ่นตาแปดเหลี่ยมนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนางฟ้า ปัจจุบันนี้ก็ยังมีความนิยมอยู่นะคะคันนี้นะ ที่เก็บสัมภาระของเขานะคะ บอกได้เลยว่ากว้างใหญ่มากๆ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะคันนี้นะ ตัวนี้อ่ะจะมียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้นะ กว้างขวางสามารถบรรจุของได้เยอะมากๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ภายในของเขานะคะจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีเทาซึ่งลงตัวกับตัวรถมากๆเลยนะคะคันนี้นะคันนี้จะเป็นพวงมาลัย Multifunction นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งสามารถปรับระดับ speed ได้ด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นการติดตั้งนะคะ หน้าจอเพิ่มเข้ามาให้ด้วย หน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอ touch screen นะคะ สามารถสัมผัสได้แล้วก็จะมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่า Civic เนี่ยจะเป็นรุ่นที่กว้างขวางสะดวกสบายมากๆ แล้วก็จะมีช่องที่สามารถที่จะเก็บของหรือวางแก้วได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งจะเป็นตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ หรือว่าจะเป็นโซนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่จะเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะตัวนี้นะ ห้องเครื่องของเขานะคะจะเป็นเครื่องที่ใหญ่นะ เพราะเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ห้องเครื่องของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ายังเนี้ยบยังมีเดิมๆอยู่เลยนะคะ รอยอาร์ตทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ สมรรถนะของ Civic สุดยอดมากๆเลย เพราะเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะเร่งจังหวะเร่งจังหวะแซงนะคะ สุดยอดเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานที่รับเงินเดือนผ่านบัญชี หรือว่ารับเป็นเงินสด อายุงานตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไปก็สามารถออกรถกับทางศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้แล้วค่ะ หรือแม้กระทั่งจะเป็นอาชีพเกษตรกรนะคะ ก็สามารถออกรถกับทางเราได้เช่นกัน หรือว่าจะเป็นอาชีพใหม่ๆนะคะ ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตลาดนัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะออกรถกับทางศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ซึ่งจะเป็นเบอร์ส่วนตัวของเซลล์อุ้มเองนะคะ หรือท่านใดที่สนใจอยากจะชมภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชท inbox เข้ามาที่เพจของเราได้ที่เพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซลอุ้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ